เราคุยกันว่าไมครับไง
คุยกันเลยว่าไง
มึงเนี่ยมึงจำไม่ได้เนี่ย
เออกูจำไม่ได้กูขอโทษ
<laughs>
ตอนนั้นมึงชวนกูคุยตอนกูเบลอๆอยากหลับแล้วแหละ
กูว่ามึงตื่นนะ <laughs> กูว่ามึงไม่เบลอมึงแหกปากเต็มที่เลยเมื่อวานเนี่ย
เฮ้ย กูหาอาหารกับน้ำได้ไว้ใจกูได้เลย
โอเคงั้น
ไอ้เฮียแล้วมันจะงุ้งงิ้งไปคนเดียวเฮียกูปะ
หน้าที่เดินสำรวจแล้วหลงให้เป็นหน้าที่กูเองมา
กูดีกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้สำรวจ
กูดีกว่าตัวเดินสำรวจ
หน้าที่ตามหากูคือใคร
กูเอง
ไอ้ปุน
<laughs> พากันหลงคู่
ยก
เฮ้ยหน้าที่ตีกับคนป่ากูฝากไอ้ปีแล้วกัน
เฮ้ยไอ้เฮียมึงมาเลย
กูไม่สู้กับไอ้เฮียนี่แน่นอนไอ้สัตว์
โอ้ยโอ้ยใครมันทำอะไรบนหัวกูเอืออาเอืออาเนี่ยโอ้ย <laughs> เสียงใครไอ้ฟอนมึงฟันอะไรโอ้
กูชำแหละเนื้ออยู่
medium setting อย่างหน่วงเลย
เอ้ย
อันนี้ใครอันนี้ลูคาริโอ
กินข้าวได้ฮะ กินข้าวได้
เฮ้ยใครยืนอยู่วะไอ้เฮียมึงกล้ายืนต่อหน้ากูเหรอ
ไหนวะ
กด E เพื่อกินข้าวโอเค
ปีมาช้าสุด
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครมันหัวโล้นวะสองคนเลยเฮียเนนไอ้หน้าปุนสองคนเลย
กูปาด
เฮ้ยอย่าขวางดิ ลุกดิ หลีกดิ
อะไรมึงอะไรมึง
อุ้ยกูปรับ very low ดีกว่า
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูหยิบไม้ฟาดหัวเลยมึงปล่อยไปดิไอ้ด้านหลังมียาเพื่อน
เอาฝากเก็บ
ยาลาเนก้า
preset
I'm the best I'm the best oh
เอาตาโล
กราฟิก
ปรับได้ตั้งแต่หน้าเกมเลยอะ
yeah
อ่า
เฮ้ยอย่าตีกันใจเย็นเฮ้ย
เอาเข้าเหรอ
เจ็บนะ
<laughs> กูไม่รู้
โอ้ไม่นะกูไปปรับอะไรเนี่ย
โอเคภาพกากลงนิดหน่อยแต่ว่า เอ้ย motion blur มันอยู่ไหนนะ
ชั่นเบอร์
เออ motion blur อยู่กราฟิก
ไอ้เหี้ยกูไปปรับผิดอันนี่กูลืมอ่าน full screen
มันจะอยู่
เอา disable ไปกูจะอ้วก
แต่ไม่มีปืน
อุ้ยดีจัง ปี
โอ้
ช่วยกูด้วย
ฝากเก็ บข้างบนหน่อยนะอะไรปีเกิดอะไรขึ้น
กูเอาไปปรับผิดอันไอ้เหี้ยตอนนี้กูจอขาวว่ะปรับให้กูอยู่อ่ะ
<laughs> มึงปรับอะไรอ่ะมึงปรับ high อ่ะ
ไม่ไปปรับ preset อะไรสักอย่างอะทำให้หน้าจอมันเต็มใช่ปะกูอยากปรับแต่มันมี
อ๋อ preset เหรอ
full screen อยู่ด้านล่างกูไม่ได้สังเกตแล้วแบบกูเปิดไปลองตัดดูไอ้เหี้ยมันเรียบร้อยกูจอขาวเลย
เฮ้ยกูมีคำแนะนำเว้ย
<laughs> ว่า
กูไม่น่าสนเลย
ก้อนหินก้อนเล็กหนึ่งก้อนสามารถฆ่านกได้
เออเมื่อกี้มีนกมาเกาะนิ้วกู
โอเค <laughs> มันไม่บีบคอมันให้ตายเลยวะอย่างนั้นนะ
กูไม่รู้ ย่อกดอะไรกด control
Control ไอเปิดกระเป๋าบีกดเปิดหนังสือ
ไอ้กูเพิ่งสังเกต
อุ้ย มีอะไรก็ไม่รู้
กด L เปิดปิดไฟ
เอ้ย ได้ลูกเทนนิสมา ทำอะไรได้
เอาไปปาเล่นเอาไปปาเล่นได้
อ่ะโยนไปให้มึงแล้วไปเก็บมา
โอ้ยของกูกระเด็นหมดแล้ว ปลาโดนกล่องซะด้วย ไหนๆจะตั้งแคมป์อยู่ไหนกันใกล้แหล่งน้ำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อันดับแรกเราก็ต้องนั่งใกล้แหล่งน้ำไว้ก่อนอะ
ครับใกล้แล้วนับ
แต่ตอนนี้กูหิว
รอไอปีก่อนดิปียังโหลดอยู่
โอ้ย
มันโหลดนานมากเลยอ่ะ มึ
เสร็จ
งกด E มึงกด ESC แล้วมันมี display ใช่ป่ะมันจะมีอันที่สองอะ
กราฟิก
custom อะไรนั่นอะ
เหรออ๋อ display อันที่สอง
เจ็ดแม่ มันปรับให้กูระดับ high
อ๋อ preset กูเป็น custom อ่ะ
เฮ้ยกูได้เนื้อแล้ว
แต่
แล้วมึงปรับไป high อะ
ตอนแรกของกูก็
ตอนนั้น
มันปรับไหม
กูปรับ medium กูก็จะตายแล้วเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งยังแรงเลย
โอ้โหแล้วลมแรงด้วยปีใบไม้ทุกใบขยับ <laughs> ระวังไม้ล้มทับหัวนะ
ว้า
ปุน
เอา
พวกมึงไปจนภัยกันก่อนก็ได้กลัวมันน่าจะเสีย
เอ้ยปุน คุณค้างอยู่
อุ้ย
เวลาว่ะ
ขอบคุณครับ กดอะไรเปิดกระเป๋าอ่ะ
เพราะว่าอีกนาน
กด I
กด I inventory
ไอ้
แล้วก็คลิกขวานะถ้าจะใช้ของอ่ะคลิก
โอเค อันนี้กระเป๋า
เอ้ยคลิกขวาครับคลิกซ้ายกิน
กด G เพื่อ remove โอเค
ไปไหนดี
คลิกซ้ายกิน อุ้ย
Motion blur กดหมดปิดยังไงวะกูจะอ้วกเนี่ย
ไปที่ option แล้วก็ไปที่
อ่า กราฟิก
กราฟิก แล้วมันจะอยู่ฝั่งขวา มึงจะเห็นคำว่า motion blur motion blur อะเราจะเดินสำรวจรอไหมอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันจะเสียพลังงานไป
เดี๋ยว สี่
ไปเลยเพื่อนมึงไปกันก่อนเลย
หรือเปล่านะ
งั้นเดินไปหลังเครื่องบินไหมมันจะได้จำง่ายๆตรงหน้าผาไหม
หลังเครื่องบิน เออโอเค ตรงอย่างเดียวห้ามเลี้ยวเด็ดขาด แล้ว
แล้วพอเจอสถานการณ์ปุ๊บแม่งวิ่งแตกแขนง
ลมมันจะแรงไปไหนเนี่ย
หน้าผา
แล้วพวกมึงอยู่กันตรงไหนวะอ๋ออยู่ตรงนั้น
มึงเห็นไหมมึงเห็นชื่อไหมเออ
โอ้ยด้านล่าง
กูปรับเป็น ultra low
ล่างกูกระโดด
อ๋อ กด shift เพื่อวิ่ง โอเคเฮ้ย อะไรอะประลัมพิธี เฮ้ย ลงไงอะมอส
กินน้ำว่ะ
ปลัมปนู
สไลด์ลงไปเลยเหรอ แล้วพุนแบกมาทำไม
ค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลง
แล้วพุนแบกมาทำไม
ระวังเจ็บนะตกที่สูงตายหาได้นะ
เออ ค่อยๆอยู่
ค่อยเกินไปเปล่า
โอ้ย
ดีฮอปเลย
โอ้ ปิดเงายังไงวะ
มันจะมี shadow อยู่อะอยู่ตรงกราฟิก เฮ้ย แมงมุมปุนมันฉกมึงนะ
Shadow off
เรียบร้อยแมงมุมตาย ไม่ drop อะไรด้วย เราเจอน้ำแล้ว แต่เป็นน้ำทะเล
เป็นไรกองกินเอาก็ได้
ในเรือมีอะไร
ดีแล้วกูไม่
มี quest
<laughs> ไอ้เหี้ย
quest ตรงนี้ได้นะ
ในเรือมีอะไรมีควย ไอ้น้อง
quest รับ
มีคุย
<laughs> โอ้ยทำไมกูกระตุกวะ
นี่ขนาดกูปิดแล้วกูยังเห็นเงาอ่ะ
อ๋อ ultra low
เตา
มันเป็น ultra low อ่ะมันไม่มี
มันน่าจะปิดไม่ได้นะกูว่า
เออมันปิดไม่ได้มันเป็น ultra low
จะให้กูประสบเล่นแบบสมจริงเหรอ
ใช่
ตรงนี้มีเชือก
เกมต้องมีเงา
กูกระเป๋
ไม่มีได้ไหมอ่ะ
<laughs>
ากังมากเลยฝากเก็บเชือกให้หน่อย
ไหนไหนไหน
ตรงเชือกนี้
แต่ไอ้ save ตรงไหน save ตรงไหน
3 อันเลย
ว้าวหนึ่ง สองแล้วที่สามอ่ะ
นี่ด้วยนี่ด้วยเนี่ย
โอ้ยเงินไม่สำคัญแต่นมสำคัญ
อย่า
โอเคเก็บละ
โอ้ยกวาง
ทุบเลย
กวา
ทุบกวางเลย
ง อือได้แดกแล้ว
ได้อาหารแล้ว เข้าไปเก็บอาหารยังข้างใน
Missing
ประตูเปิดไม่ได้เราต้องสแกนเข้าปะ
งั้นก็บัตรน่าจะอยู่หน้าเรือ
ไม่เห็นนะ
กูดูเรื่อย
โห
เอ้ย
ไม่มีรูปอ่ะ
ทำไมมึงถึงไม่ตายไม่ตายตายดิวะตาย
เอเลียน
เฮ้ยเจออาหารเจออาหาร
ดีเออ
เฮ้ยเฮ้ยอาหารมีกี่อันมีพอคนไหม
อาหาร มีสามตัวตัวเบลเลอร์เลย มีเต่าด้วย
ว่าไงมีสามตัววะ
เป็นฉลามมาเกยตื้น มีเต่าอีกสามโอเคได้ที่กรองน้ำแล้ว
เฮ้ยกินเต่ากินเต่ากูซดน้ำทะเลได้ไหม
ชีวิตจริงสดน้ำทะเลไม่ได้นะจ๊ะ
<laughs> ซดได้นะแต่ว่าไตมึงจะวายเฉียบพลัน
เฮ้ยว่า
เออนั่นแหละ
อะไร
ลองอันนี้หน่อยไหม
ลองอะไร
ไม่ต้อง
<laughs> หัว
<laughs>
หัวเต่าเหรอ ทำอะไรได้
พวกมึงลงข่าวกันปะใช่ไหม
เออลงหน้าผามา ทำอะไรกับหัวเต่าอ่ะ
ไม่มันเป็นรางวัลเฉยๆ
ไอ้เพื่อน
อ๋อ หืมว่าจะได้
ว้าเก็บได้ไหมอันเนี้ย
ไหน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 
เก็บไม่ได้อ่ะของเต็มแล้ว
หัวเต่าเหรอ่ะ
ไม่กระดองเนี่ย
พวกมึงไม่ได้เก็บไอ้พวกที่แบบว่ามีแบบกะโหลก ที่
ไม่
ที่ใส่หัวพ่อไว้เหรอวะ
ไม่ได้ ไม่ได้เก็บเอ้ยใครมันวิ่งมาน่ะ นั่นน่ะหลังมึงอะ
อ๋อคนป่าไอ้ปีหน้าที่มึงปี
เอ้ยตัวที่สองตัวที่สองเออมันเห็นมันเห็น
เอาเนื้อให้มันดิ
เออกูเหรอ
มันไม่ทำอะไรมันไม่ทำอะไร
เนื้อใครอ่ะ เนื้อว่าเหรอ
เฉพาะตอนเช้าตอนกลางคืนไม่แน่
มันถอยไปละ
เดี๋ยวกูเคลียร์เองเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
เปิดกระเป๋ายังไงวะเพื่อน
กดได้กดได้
ไอ กด B เพื่อเรียนรู้
ขอกูแท้
ตอนกูจะแท้ปี
เอ้ยระวังมันเรียกเพื่อนมา
ๆมาดิ
นี่
เอ้ยเอ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันไปทาง
สัมมาเท
อืม
เออ
อืม นอนนอนไปดิ
อุ้ยคาน
เออ
อื
เออ
ม
เออ
เฮ้ยนี่แหละ
เออ
ได้เนื้อกินละ
อืม เอาวืดวืดวืด
เอ็กโซเดีย
เออ ไปเลยเอา
เอ็กโซเดียเลย
เอาละเอาไปไหนดีเออมึงตี
อ๋ออยู่ตรงนู้น
เออขอโทษ
กูไหม เลือดยิ่งไม่ค่อยมีอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้ยมึงกินยาไงมึงเก็บวะมึงเก็บยามาหรือยังอะวะ
ทำบ้านตรงไหน กินยาได้นะ
รู้สึกไม่ได้เก็บนะเก็บมาเผื่อนะไม่ใช่กู
เฮ้ยใครวิ่ง ใครวิ่งมาด้านหน้าวะตะกี้
กูมีแต่โซดาเพื่อนกินโซดาแทนได้ไหม
ได้ดิมึงลองกินดู
มี
โซดาน่าจะแก้กระหายปะ
ได้แก่อยู่
อุ้ยเต็มเลย
ปีเราจะสร้างบ้านตรงไหน
กูมี
เออ
เฮ้ย
จอกูขาวดำแล้ว
กูเสียบ
กูขอขาขอขา
กูเสียบหัวพ่อกูเสียบหัวพ่อใครมาด้วยเนี่ย
หัวหลุดละ
กูเอา กูเอาหัวใครมาบ้าง
เนี่ยกูเสียบหัวพ่อใครมาด้วยเนี่ย
หูอื้อ หูอื้อจอขาวดำ
เอ้ยมึงดูสิ
กลับมาแล้ว
อืม
เออไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรตีกูอยู่ได้ตาย
เออ เอาขอโทษขอโทษ
มึงเลิกไปตี <laughs> มาตีใกล้กูนี้ไปตีที่อื่น
โปรตีนโปรตีนไอ้น้อง มึงจะกินโปรตีนไหมมอส
กูโดนตีทีเดียวก็ไปแล้วเนี่ย
โปรตีน
โอ้โอ้โอ้ไอ้ชี้นี่
แล้วเพื่อนแล้วกูจะไอ้นี่ยังไงอะ
เร็ว
มึงเก็บของก่อน
เพิ่มเลือดเอ้ยคำถามคือเลือดกูจะเพิ่มยังไงอะเพื่อน
อืมไปฆ่ามัน
กินยากินยา
ก็กินยาไม่ก็กินเนื้ออิ่มมั้งอาจจะกินเนื้อให้อิ่ม
กดไอ กินยายาที่อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
ได้เนื้อฉลามนะได้เนื้อฉลามนะ
เรากินหูฉลามได้ไหม
อาจจะได้นะ
ไปหาสร้างบ้านเถอะมืดแล้วอ่ะมึงโดนคนป่าลุมกระทืบแน่
กูโดนโจ๊ะเดียวกูไปแล้วเนี่ยไม่ได้อะมันไม่ให้เก็บมากิน
แล้วกินปลาดาวได้ไหมอ่ะ
ตั้งกองไฟไหม ตอนเนี้ย
ไฟเหรอเก็บหินมาดิ
อืม
เราจะสร้างบ้านตรงนี้เลยเหรอ หรือว่าเราจะสร้างบ้านในป่าบนต้นไม้อะไรเงี้ย
เฮ้ย นก ตายเรียบร้อยจะแดกละเฮ้ยมึงดูนี่ดิมอส
หัวนก
นก
นก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมึงถึงใส่กระโปรงวะ
กูไปเอา
เออ
เสื้อผ้ามา
ชุดแอร์มาใส่
เขียนเต็มแล้ว
ไปตั้งตรงนั้นปะ ชายหาด
ตรงที่มีจระเข้
เหี้ย
เกาะเฮียอะไรเนี่ยทำไมถึงมีจระเข้วะกูอยากรู้
อุ้ยแถวนี้เมล็ดเยอะจังเลย
ไปก่อน
เฮ้ยอีกา อีกามาดีนะไอ้กาไล่
กาเบเด
มันไปนู่นแล้วอ่ะ
ลงมาเลย
ขอของหน่อยครับใครมีอะไรวางได้
เออเออ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อย
ไม่ให้
เฮ้ยอย่ากดสีพังหมดเลย
เอา เขา
ต้องกด E ใส่กด E ใส่กด
อ๋อพอดีนะมัน
C มันจะพัง
บอกให้กูกดตี อีอี อีอีไว้
แล้วก็กด E จุดไฟ
อี
ไอ้เดี๋ยวทีละคนเดียว
แล้วมาลุมกันจุดทำไม
กูเองกูเองอ่ะ
แล้วก็กดต
กด
ี
R
ถ้ามีเนื้อก็เอาเนื้อใส่ได้
<laughs>
เอ้ยเรียบร้อย
เอ้า
หนัก ของที่อุตส่าห์ทำมาหายหมดเลย
เออไอ้เหี้ย
ว้าทำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เดี๋ยวกูตั้งให้ใหม่เดี๋ยวกูตั้งให้ใหม่เดี๋ยวกูตั้งให้ใหม่
สร้างเลยกูสร้างใหม่เลย
กูตั้งให้ใหม่ แต่ของกูไม่มีแล้วนะเมื่อกี้
กูมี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 เฮ้ยขาดหินชิ้นหนึ่ง
กูไม่มีแล้วอ่ะของไม่มีแล้วอ่ะ
จุดไฟเลย
จุดเลย
กูจุดแล้วกูจุดแล้ว
กด R
กด R เปลี่ยนของแล้วก็กด
แล้วก็
C วาง
กด C อ่ะเอามือคนไป C
นะ
โอ้ย
โอ้ยมีทั้งตีน
ตีน
จะไปเหยียบกองไฟแล้วมันร้อนมากนะมึงต้องวิ่งลงน้ำเนี่ย
กูสามารถแบกฉลามมาเผาตรงนี้ได้ไหม
ว่ามันนะ
โอ้ปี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 หรือใครไอ้เหี้ยปี
เอา เอาปีเขาเอาปี
เฮ้ยปีลงน้ำปีวิ่งลงน้ำไปเดี๋ยวไป
ไอ้เหี้ยนี่เป็นโกดไรเดอร์
เอาลงไม่สุดตัวด้วยนะเมื่อกี้
แล้วเราจะเลิกถือไฟแช็กยังไง
เฮ้ย กินเลย
กด L กด L มันจะเลิกถือ
อ๋อ
กด L มันจะเป็นเปิดไฟฉาย
กูกินเลยเฮ้ยเลือดเต็มฮิ
กินเลย
จะ
วเว้ยเลือดกูเต็มแล้ว
บอกว่าไฟแช็กมันใช้ได้เรื่อยๆไม่มีวันหมด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอิ่ม อิ่มแล้วมันเลือดหิวโอเค
ไฟแช็กใช้ได้เรื่อยๆนะ
เฮ้ยขนนกอาจจะจำเป็นกับเราเก็บไว้ดีกว่า
จะมาเลยก็เดินราชีเลยได้เลยราชี
เฮ้ยเนื้อกินได้แล้วเดี๋ยวมันอันนี้
เอ้ยปุนปุนมากินปุนมากิน
อาซาซิได้อาซิได้
เออ
เดี๋ยวโอ้ยแล้วลงอย่างเยอะมึงลงเนื้ออย่างเยอะ
อาซิได้ใจ
ใครมันลงเยอะจังวะเนี่ย
มามาเมนกามาเมนกาดาแป
เฮ้ยมาช่วยกันกินดิ
ดาเบสดาเบสโอ้เย่
บุฟเฟ่ให้บุฟเฟ่
มา เม
ไอ้เหี้ย
ดา
จริงเหรอจริงเหรอ
ไอ้เหี้ยนั่น
มามา
แม่งร้องเพลงอยู่นะ
เฮ้ยนก
เหลือชิ้นสุดท้าย
เฮ้ยเนื้อนกเนื้อนก
อย่าวิ่ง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 
มึงไม่กินกูกินนะ เสร็จกู
ไอ้นกขี้อ่ะ ของกูไอ้เหี้ย
ไอ
เฮ้ยเก็บขน้นกเก็บขนกเก็บขนกเก็บขนก
กูอิ่มเลือดกูมาเลือดกูจะเต็มสัว กด L เพื่อเลิก
แค่คนนกคนนก
เฮ้ย
กด L เพื่อติด
เฮ้ย นี่มันหลุมศพใคร ไม่นะจอนนี่
ชื่อจอห์นนี่เหรอ
ใช่ใช่หลุมศพของคนที่มันอยู่บนเรือแหละ
เอ้ยทำสัญลักษณ์
เผาหัวนกอ้าว
นกมันเผาได้เหรอวะ มันขยายพื้นที่กระเป๋าได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
หน้าเหมือนคนจีนเลยอ่ะ
small rock
ใช่
ดาบเพลิง เหรียญก็คือ
เอ้ย เอ้ยนี่ไง
เอ้ยนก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 
อ๋อ อันนี้กูเคยทำอันนี้เคยทำ
เอ้ยสุกเลย เอ้ยใครวิ่งมาใครวิ่งมา
เอ้ย
เฮ้ยมึงทำอันนี้ได้มึงทำอันนี้ได้มึงเอาขวานตัวเองอ่ะอันเริ่มต้นอ่ะเอาไปครับกับผ้าเว้ย
วิ่งแล้ว เอ้ยมึงเห็นไอ้ตัวที่วิ่งไหมมึงเห็นไอ้ตัวที่วิ่งไหม
เอ้ยปีมึงโดนอยู่ปีมึงโดนอยู่
ปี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 
เอาลุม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 
เอ้ยฟันหลุดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ ไอ้เหี้ย
ใช้มึงลุกใช้มึงลุก
เออใครมึงรู้ใครมึงรู้
ไม่ ไม่ไม่ทำไมนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้ย
นอนก่อน
เออ อาหารอาหาร
นอนก่อน
กูขอขากูขอขา
อุ้ยมันเอาคอม
กูตัดคออยู่กูตัดคออยู่ตัดคอศูนย์ คอหลุดแล้วคอหลุดแล้ว
เอ็กโซเดียเลย
ได้ขาแล้วกูได้ขาแล้วกูได้ขาแล้ว
เอ็กโซเดียเลย
เอ้ยกูได้แขน
อะไรเหี้ย
ชิ้นส่วนโปรดกูไอ้เหี้ย นี่ นี่
ทาชิไม่ได้อะทาชิไม่ได้อะทาชิไม่ได้เอ้ย อีเผาเลย
เอาไฟดับเลย
โอ้
ปุนมึงสับกองไฟทำไม
เออ โอ้โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 
ลงน้ำลงน้ำ
ลงน้ำลงน้ำ
โอ้ย
เอ้ยอยากกินเนื้อสะโพกอ่ะ
What the fuck เนื้อเต่าเลย
เออ
ไฟหายแล้ว
ว่าแต่กองไฟกูไปไหน
<laughs> ไอ้ปุนใช้ส้นตีนทุบกองไฟไปเลย
เออตายแล้ว
ไม่มีของครับแล้วเนี่ย
กูเดินไป
เอ้ากระดองกันปิวไปไหนแล้ววะ
ปี
กระดองอะไรนะ
กระดองมันเอาไว้ทำที่กองน้ำได้กองฝนได้
เฮ้ย
ที่แล้วเนี่ย
พี่ทำอะไร
มันลากขอบ
กินก่อนเลยไม่ดริงเลย
อยากได้บ้านแบบไหนอะ
บ้านต้นไม้ไหม
แบบว่าสร้างมือไหมหรือว่ายังไง
สร้างมือก็ได้สร้างมือเดี๋ยวไปตัดไม้แล้ว
บ้าน
เออ
แปลว่าทำเองเลยค่อยวางทีละส่วนเลย
ก็มาแบบ เออ
ได้นะ
กูหนาว
ไปลงน้ำมาไงไปลงน้ำมาไง
แค่นี้มึงหนาวเลย
ไม่น้ำได้ไงกองไฟไปละ
ตัวไม่แห้ง ทุบกองไฟทิ้งด้วย
<laughs>
เออกูหนาว
เอ้ยเดี๋ยวกูไปตัดกิ่งไม้ไปหาหินมาทำกองไฟก่อน
ไอ้ทาชิไม่ได้อะ เริ่มเลย ไอ้บนตรงนั้นมีถ้ำด้วยปลาลงถ้ำกันดีกว่า
เอ้ากองไฟกูอะ
เอาพวกมึงตัดกันก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวกูหาของก่อนดีกว่า ปึ๊บอ้าวเฮ้ยตรงนี้มีแบบไอ้อันนั้นเต็มเลยเพื่อนไอ้กระเป๋าอะ
มีกระเป๋าเต็มเลยเราสามารถพกกระเป๋า2ใบได้ไหม
ไม่
ไม่ได้วะ
อันนี้
มันไม่ใช่กระเป๋าเดินทางไอ้เขาเลยไม่ให้
เวล่ามี
งำงำงำอูมามิจริงๆงำงำงำ
มาริโก คือกินได้
งำงำกูกินเลยเอาให้อ้วกไปเลย
คอนฟลาเวอร์
งำงำงำ
โอ้
งำงำมีคนติดไฟมีคนติดไฟ
ขยันติดจังเลย
โอ้ยังไม่ดับไอ้เหี้ย
กูโดดลงไปให้สุดก่อนดิ
ขยันติดไฟจังเลย
เธอไม่ไหว
ติดไฟอยู่ด้วยกันก่อนดีไหม
ไม่ดีให้โดดลงน้ำซะไอ้สัตว์
ข้างหน้ากู
มาล่างมาแล้วว้าว
อืม
อุ้ยมันมามันไฟก่อนเลย
ไอ้เฮียนี่ตัวเปิดพระนคร
ไหน ฟันหลุดแล้วฟันหลุดแล้ว
จบเลยทั้งสอน
อืม
พระนครอะไรสัตว์พระนครเนี่ยอะไร
อืม
ฟันหลุดอีกแล้วฟันหลุดอีกแล้ว ฟันมัน
ไปเพื่อนมึง
ไอ้เฮียนี่
เอาไปทำอาวุธได้นะ
มึง
ไอ้เฮียนี่
มาเป็นอะไรเลย
คนแบกไม้ครับคนแบกไม้ครับไม้เยอะแล้วครับคนแบกไม้
อืม
แป๊บนึงกูกินข้าวก่อน
ได้ครึ่งป่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยช้าเว้ยได้ครึ่งป่าแล้วเนี่ยเฮ้ย
ไอสัตว์มึง กูเดินไปมันแบกได้สองท่อนไอ้เหี้ย
จริงจริง
เดี๋ยวไอ้เหี้ยได้ครึ่งป่าแล้วเนี่ยมาเร็ว
กูแบกไปได้ทีละสองท่อนไอ้เหี้ยไอ้พวกมึง ก็เกิน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูตัดพวกกูตัดได้ครึ่งป่าแล้วเนี่ย
มึงตัด ได้เดือน4-5 อันอ่ะโอ้ก็เกิน
ไม่ต้องมาขนาดนี้ก็ได้มึงมาวางไว้ตรงแถวๆนู้นน่ะเดี๋ยวกูขนไปสร้างเอง มึงทำงี้เดี๋ยวมันจะเปลืองพลังงานมึง เน้น save พลังงานกับน้ำไว้หน่อยตอนนี้น้ำกูลดบ่อยมากเลยลดเร็วด้วย อันนี้คือเนื้ออะไรอ่ะกูมาเผาไว้ก่อนดีกว่า
เนื้อหมา
ให้กูทำระเบิดได้นะ แต่ว่าใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะกูระเบิดบ้านตัวเองพังไปรอบหนึ่ง
เดี๋ยวนะครับเราต้องการเรือไททานิกนะครับตอนนี้
ไททานิกเลย
ไม้ทั้งป่านี่ก็ไม่พอไอสัตว์
สร้างโนอา
เออ ตาหนูอายเฮ้ย
พออย่างเคยเครียด
เหลืออีก13อันครับ
โอ้ยเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อีกว่ามึงตัดเยอะไปแล้วปี
อะไรกูบอกอะไรไงสร้างไททานิก
โอ้
แล้วแบบที่มานี่มันไม่ใช่ไททานิกนะเนี่ยเอ้ย
ใช่ ไม่มึงต้องทำเองดิ
เอ้ยถ้ามันพอแล้วก็อันนี้ก็ได้มาขนช่วยกันอะไรเงี้ย
เรียกว่า
อืม
ยัง
ได้คนช่วยอยู่
ไม่เป็นไททานิก
ไอ้เหี้ยยาวเยอะไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วมึงพอก่อนไอ้เหี้ย
อีก10 อันเนี่ย
พอก่อน
มึงจะเล่นเป็นกู
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เพื่อน
ไม่ได้ปี
ไปไม้มันยังไม้มันเหลือเต็มเลยนะเว้ย
กูว่านะ
ทำแบบมึงเลยปี
เนี่ย อะไรได้ขาดเลยน้อง
เอาจริงปล่อยปีตัดมาเราไปล่องเรือดีกว่า
เออ
กลับมาอีกทีหมดป่า
กลับมาอีกทีกูได้บ้านสองหลังแล้วอะไรเงี้ย
เตา
ปี
เตา กูเจอเตา
อยากได้ดาบไฟปะ อาวุธอะไรก็ได้ที่มึงถืออ่ะมันจะเป็นไฟหมดด้วยถ้ามึงเอาผ้าไปใส่
กดตีเลย
เอาขวาน เริ่มต้นอ่ะ ขนาดหินเปล่าๆเอาไว้เอาผ้าไปพันอ่ะแล้วมันอัพบนหินไฟได้อ่ะร้อนอ่ะถืออยู่ร้อนเลย
เอ้ยปุนกระเป๋าว่างไหมไปเก็บกระดองเต่าหน่อย
ผ่านมา
ตรงนั้นอะ ในน้ำอะ เออเอามีอยู่แล้วเหรอ
ก็ มีอยู่แล้ว
เราจะสร้างบ้านตรงไหนอ่ะ
นี่ไงบ้าน เฮ้ยเต่ามาอีกตัวนึงแล้ว
นี่เหรอ
แต่ว่า
นี่ไง
กระดองมันเก็บได้คนละอันไง
เอากระดองมันมาทิ้งไว้บนเรือ
ไม่โดน เอาละ
กดทิ้งกดอะไรอ่ะ
กด G ทิ้ง
กด G อ้าว หายเลย
ก็เลยหาย
กด G
มัมมามีมัมมามาเมเราได้จากแม่ตุ้มเดอะเบส
เออมันตกน้ำมันตกน้ำปะ
กด G
อัมเดอะเบสโอ้เย่
มันทิ้งไม่ได้มันทำได้แค่เลือกมาถืออ่ะ
หมายถึงอะไรทิ้งกระดองเหรอ
ใช่
ก็ถือไว้ก็กด G ทิ้ง
กด G แล้วมันก็เก็บเข้ากระเป๋าเหมือนเดิมอะ
อ๋อเหี้ยละ
หรือว่ามันต้องอยู่บนบกวะ ตอนเนี้ยน้ำกูจะหมดแล้วเราจะทำเครื่องกรองน้ำกันยังไง
นี่ไง
ฮัลโหลสับกดสับ
วางไว้ละ
ช็อต
โอ้ยเสียงโคตรเหี้ยเลยเสียงโคตรเหี้ยเลย เนี่ยได้ละ
เฮ้ย
แล้วเราจะเอาน้ำจากไหนน้ำฝน
รอฝนตกแล้วเราก็ได้กิน
เฮ้ย มันกระดึบ
เต็มเลยนะ
มันกระดึบมาวางไข่
เฮ้ย ไข่มันเอาไปทอด
ทอดไข่เหี้ยทอดไข่
ทอดไข่เลย
น่ารักอ่ะ
ไอ้น้องยึดเรือเลย
เฮ้ยมันพายแล้วมันไปแล้ว
ไปเลย อยู่ใน
ไม่เป็นไรกูอยู่สร้างบ้านดีกว่า
แล้วถอยหลังไงวะ
ถอยหลังก็คลิกขวาไง
แล้วเลี้ยวไง
เลี้ยวก็ R W A W อ่ะเอ้ย A W A D A W ตรงเลย
ไอ้เหี้ยเลี้ยวได้เลี้ยวซ้ายได้อย่างเดียวไอ้น้อง
ชนได้ว่าชนได้ว่า กูสนับสนุน
กูดำน้ำหลบเลย
เฮ้ยเอาอะไอ้เหี้ยไอ้ล้นไปถ่ายกับพื้นเรือว่ะ
กูลูกมัจฉา
<laughs> คือว่าจะ
ใครมีกิ่งไม้บ้างอ่ะ ไหนดิ
กิ่งไม้เหรอมี
เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ก็ได้
อุ้ยมีเยอะเลย
มัมมาเมมัมมาเมเราได้ดาวแปดอุ้มเดอะเบสอัมเดอะเบสโอ้เย่
เฮ้ย
เราสามารถ
วางลูกเสร็จแล้วใช่ไหม มึงก็หมดหน้าที่การเป็นแม่อะไรเหี้ย
ได้แล้ว
อย่าทำร้ายมันไม่นะ โอ้โห
เนื้อไอ้เหี้ยเนื้อ
ไม่รู้มีคนฆ่ามีคนฆ่ามันก่อนกูเลยเก็บแม่งเลย
เฮ้ย
ไหน
บ้าน
ไม้กิ่งไม้ไปตรงไหนใช้ไปแล้วเสร็จแล้ว
นกกระจอก
แล้ววิธีที่หาน้ำที่เร็วกว่ารอฝนตกคืออะไร
เดินหากระเป๋า
ฆ่าเพื่อน
เดินหากระเป๋าเผื่อมันโชคดีอ่ะหรือว่าไป เรียกว่าอะไรวะไปปล้นในคนป่าคนป่ามันจะมีกระป๋องโซดาอยู่ไม่รู้มีได้ยังไง
เอาปะล่ะไปเลยล่ะ
ไปหาเสบียงก่อนก็ได้ตอนนี้น้ำกูจะหมดแดงแป๊ดเลยเนี่ย
ไม่ชัวร์ว่ามันจะถือหอกมา
โอ้ยยิ่งดีกูอยากได้หอก
เฮ้ย ได้แล้ว
อยากได้หอกเออได้เลยหอกครับง่ายมากขอท่อนไม้ท่อนเดียวพอ
โอ้ยจริงเหรอ
เออ
ไหนไหนไหนเดี๋ยวหมิง
อ่ะ
ไม่ใช่ท่อนไม้นี่หว่ากิ่งไม้
คนไหนวะคนนี้
เฮ้ยแมนยู
เอาท่อนไม้ดูแล้วท่อนไม้ดูแล้ว
อี
อู้
อี อี
ท่อนไม้หนึ่งท่อนใช่ไหม
อีแทงแทงแทง อะไรเนี่ย
ติ๊ก
ใครทำอะไรเนี่ยไม้หนึ่งท่อนถังขยะ
เอ๊ะมอสมอส
มันจะทำให้
อะไร
หอกมึงแหลมขึ้น
อันนี้คือที่รับเหรอ
อ่า น่าจะใช่ กูไม่รู้ว่ารับยังไงเลยนะกูไม่เคยใช้
มึงว่ามันเป็นกับดักปะ หรือมันวางไว้เฉยๆปะ
ไม่รู้ <laughs> กูไม่รู้
กูใช้ไม่เป็น
เฮ้ย
เนี่ยมันเหมือนวางของไว้เฉยๆนะ
Find clear water to drink กูต้องหาน้ำที่สะอาดเพื่อดื่ม
วางไว้ให้เพื่อนหยิบอะ
ที่ทำยังไงวะ
มันต้มน้ำได้ปะ
มอสมอสทำไม่หน่อยมอสอยู่ไหนวะคนไหนคือมอส
มอสมอสอยู่นี่
ไม่เหมือนกันหมดเลย
มอสใส่ชุด มอสใส่ชุดอันนี้อยู่
มึงดูชื่อดิ
เนี่ยมอสมันหัวไม่โล้นเนี่ย
ฮะ
อ๋อ ได้ไม้ไปไหม
ครับ ไปไปไป
ถ้ากูทุบอ่ะ
เดี๋ยว ทำขวานไฟก่อน
เอ้ยขวานไฟอ่ะดูนี่
แล้วก็หล่น เอ้ยอย่าเพิ่งใช้ตอนนี้
<laughs>
มันลงน้ำมึงลงน้ำมึงลงน้ำมันแก้ได้ลงน้ำลงน้ำ
เลอ
เออ
กูมีแค่ค่า
มึงจะเลือทำไม
กูเชื่อ
ที่บอกว่าไอ้เนี่ยกูใช้ตอนไหนก็ได้
แล้วแต่
กูเชื่อ เฮ้ยแกได้จริง
ใช้ฟันกี่อันวะ
น่าไม่เชื่อกู
ฟัน
5 บาทเลย
กูบอกกูเชื่อ เอ้ย
ข้ามหอ
ตอนนี้กูได้ไอ้นี่มา
บอกว่า
เอ้ยอันนี้ทำอะไรได้ยามิง
ไหนอะ
ทุบหน้า ขวานหิน
ก็ขวานไงเอาไว้ตัดไม้อะแต่มันช้านะขวานที่เราถือต้นเกมดีกว่าเยอะ
เอ้ากูฆ่ามันทำไม
ส่วนมากมันเอาไปปรับแต่งได้ไงมันเห็นค่าไอ้บล็อกอะป้องกันอะค่าป้องกันมันสูง
อ๋อ ตอนนี้น้ำกูจะหมดหลอดแล้ว
เอาไหมล่ะมีอยู่
ขอหน่อยก็ได้มีกี่อันนะ
อยู่สองป่อง
โอเคขอปองหนึ่ง
ยังไงวะกูอยากรู้อะ
ขอบคุณครับ มันยื่นให้เพื่อนยังไงอ่ะ
กูรู้มันครับ
ให้ของเพื่อนเหรอมันจะมีถาดอยู่อะเป็นถาดโง่ๆเลยถาดเหล็กอะกดที่ขวาที่ถาดเว้ยแล้วก็เอาของใส่ แล้วก็ยื่น
ถาดโง่ถาดเหล็ก
ขอข้าวหน่อยฮะ ขอข้าวหน่อยฮะ
ว่าแต่ถาดเหล็กยัง
ขอข้าวหน่อย
มีแต่เนื้อดิบเอาไหม
ไม่มี
มึงไม่ได้เก็บมาปะ มึงกดถือเฉยๆก็ได้นะ
อ่ะเนื้อดิบ
กดคลิกซ้ายอ่ะ
เนื้อมันให้ไได้อยู่แล้ว
<laughs> นี่นี่นี่
แล้วกูกำลังจะเล่าเลย
งั้นเดาไปหมด
ใส่ดิใส่ดิใส่ถาดใส่ถาดไอ้เหี้ยเฮ้ยธนู
เออ ครับธนูเลย
ไหนธนู
ครับยังไงอ่ะ
เออแต่มันไม่มีอันนั้นอะแต่มันไม่มีอันนั้นอะ
ใช้กิ่งไม้
เดี๋ยว
ไม่มีลูกค้าไม่เป็น
กับเชือกปะ
สร้างบ้านเล็กก่อนไหมอะจะได้ไปลูก
ลูก ลูกใช้กิ่งไม้กับนกขนนกแล้วก็อันนั้นหรือเปล่า อะไรก็ได้ที่มันแหลมๆอย่างเช่นหินเล็กอะไรเงี้ย
กิ่งไม้ขนนกกูลองคาบแล้วแต่ไม่ได้ หินเล็กอยู่ตรงไหนวะไม่เห็นหินเล็ก
อยู่
จำได้ว่าเก็บมาอยู่
ในทะเลอะ มันอันเล็กไม่อันเล็กนิดเดียวเลยปีอยู่ข้างๆกับผ้าคาบอะ
อยู่ตามพื้นอ่ะอยู่ตามพื้นเลยอ่ะ
ไม่หินเล็กนั่นแหละกูหาอยู่ตอนนี้ไม่เห็น
อยู่ ตรงข้างไฟแช็กอะเพื่อนอยู่ใกล้ๆกับไฟแช็กเลย
เออ
ไฟแช็กตรงไหนวะไฟแช็กมันวางไว้ตรงไหนวะ
มึงเห็นไฟแช็กไหมสีเหลืองๆอะ
มันจะเป็นเหมือนเม็ดเล็กๆเลยอ่ะ
มึงเห็นไฟแช็กไหม
โอ้นี่เหรอ
เออนั่นแหละ
กูครับไม่เป็น
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้
โอ้เดี๋ยวต้นไม้หัก
เออไม่นะ
อันนี้คืออะไรแคมป์เหรอ
เกมนี้ถ้ามึงนอนอ่ะมึงต้องมีอาหารก่อนนะเว้ยค่อยนอน